สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักบอนสีทุกคนนะคะ วันนี้วันพุธที่ห้า กรกฎาคม สองห้าหกหก วันนี้ป้าไป่มีอะไรแต่เช้า จากแจ้งข่าว บอกเพื่อนๆ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้มีข่าวดีจะบอกได้พระเอกมาแสดง กับฮกหลงเลยนะ วันนี้ป้าไป่ได้พระเอกมาเลยค่ะ พระเอกมาจากไหนเนี่ย เขามาทำลายขนาดเราดูแลนะเช้าเย็น ไม่ได้ดูแลแต่ตอนกลางคืนค่ะ พระเอกเขามาตอนกลางคืนค่ะ นี่คือพระเอก ดูพระเอกที่คะเว้ยกลัวอยู่นะว่าแล้วก็กลัวอยู่นะ เสียงเสียงอย่ากระโดดใส่ป้าไป่นะ เขามากินค่ะ กินตอนกลางคืนนะฮะขนาดมาตอนกลางคืนเนี่ย หมดไปแล้วหนึ่งก้านหนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ นี่เขาจะกินจนเกลี้ยงเลยนะคะ นี่กินก้านนี้ เพิ่งกินใหม่ๆยังไม่เต็ม เห็นอึสักก้อนหนึ่ง เขาจะกินไปด้วยแล้วก็อึไปด้วย ออกมาตอนเช้าป้าไปว่าอ้าวเมล็ดมะละกอที่ไหนวะ ป้าไปไม่เห็นได้กินเม็ดเมล็ดมะละกอว่ะมะละกอหมดแล้วทำไมมันมีมีเมล็ดอยู่ตรงนี้ ดูใบบอนละไม่ใช่เมล็ดค่ะ เป็นขี้เขาค่ะ นี่ไง พระเอกรูปหล่อ ตัวใหญ่ชะมะเริ่มเลยเว้ย อย่ากระโดดนะ ดูสิคะเพื่อนๆนี่ขนาดยังไม่โตเต็มที่นะเนี่ย ปีที่ผ่านมานะ โตเท่านิ้วก้อยเลยนี่ยังไม่โตเต็มที่ เนี่ยมากินน่ะ กินแล้วก็อึคาตูดอยู่เลย ดูอึเขาสิคะยังคาตูดอยู่เลย กินคืนเดียวน่ะเขาทั้งกินทั้งขี้น่ะดูดิคะ เมล็ดขี้เขาอ่ะ เออเขาอ่ะ จะได้กำหนึ่งแล้ว เออเขาน่ะจะได้เป็นกำแล้ว กินไปหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบนี่ใบที่ห้ายังไม่หมดเนี่ย ใบที่ห้า ใบที่ห้ายังไม่หมดค่ะเพื่อนๆอย่ากระโดดใส่สัตว์นะสัตว์ก็กลัวอยู่นะ วันนี้เจ้าได้เป็นพระเอกแล้วมาขโมยกินบอนของค่อยน่ะ กินไปอึไป ดูสิคะทุกคนอึน่ะคืนหนึ่งน่ะ จะขนาดไหนอ่ะถ้ากินทั้งวันเนี่ยมันจะเยอะกว่านี้ เนี่ยยังคาตูดอยู่เลย อึเขายังคาตูดอยู่เลยเนี่ยเว้ย น่ากลัวมากเลยอันตรายมากเลยเนี่ยพระเอกตัวนี้น่ะ รู้ไหมว่าฉันถ่ายรูปเอาเธอคุณพระเอก กลางคืนนะ ไม่รู้ว่ามาแบบไหนตอนเล็กๆทำไมไม่เห็นเลย ไม่เห็นที่กินเลยแล้วก็ดูแลทั้งวัน ตอนเช้าตอนเย็นดูแลตลอด มาตอนเผลอ มาตอนกลางคืนมาได้ยังไงเนี่ย ไม่เห็นเห็นเลยตอนยังเด็กยังเล็กอ่ะ โอ้ ดูอึเขาที่ กองเอเล่ เท่ากับเม็ด มะละกออ่ะแต่ละก้อนนี่ อึเขาอ่ะ ทั้งกินทั้งอึเนาะกินแล้วก็อึออกกินแล้วก็อึออก เนี่ยยังคาตูดอยู่เลยก้อนหนึ่งอ่ะอึเขาอ่ะ อะไรจะขนาดนั้นอ่ะ วื้ยไม่อายเลยเนาะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู ดูด้านหลังเขานะ อย่ากระโดดนะวันนี้ให้เป็นพระเอกนะ เว้ยดูตาเขาที่คัดคุณ เพื่อนๆทุกคนดูตานะตาโตเนาะ พระเอกตาโต มาขโมยกินบอนสีฮกหลงตอนกลางคืนค่ะ ดูแลเช้าดูแลเย็น ไม่ได้ดูแต่ตอนนอน มาเลยขโมยกินเลยค่ะทุกคน เบ้ย อย่ากระโดดนะ ถ้ากระโดดเลยนะเอ้ย เอ้ยยังไงเนี่ย ตาก็โตหัวก็ใหญ่ กินไปขี้ไป เว้ย ตัวหนอน นี่เขาเรียกตัวหนอนหรือบ้งกระเลนเนี่ย ปล่อยก่อน เวลาเขาถ่ายรูปน่ะมีแต่กินน่ะปล่อยก่อน เขารู้ตัวเจ้าแล้ว รู้ตัวเจ้าแล้วว่าเจ้ามาขโมยกินของฉัน เอ้ยทำหัวงออยู่งั้นน่ะ อย่ากระโดดนะอย่ากระโดดนะ ฉันก็กลัวอยู่นะ ปื้ยเป็นงวงเหมือนกับช้างเลยอ่ะ เอฟ ซี ทุกคนดูสิคะ ตีนเขามีอยู่ข้างหน้า ดูเวลาเขาเดินสิคะ ดูเวลาเขาเดินน่ะ ดูปากเขาเหมือนกับงวงช้างน่ะ เหมือนงวงช้างเลยอ่ะ บื้อตาก็โต นี้จะไปกินที่ไหนไม่ให้กินเลยนะจะเอาไปปล่อยไว้ต้นไม้ใหญ่ๆนู้นแหละไม่ให้อยู่นะที่เนี่ย เจ้ามาขโมยกินแบบไม่ได้รับอนุญาตฉันนะ ดูที่คะทุกคน เขาจะไม่อายนะเขาจะกินต่อไปเลยนะ อันนี้ว่าเขาเรียกว่าตัวอะไร เพื่อนๆ เอฟ ซี เคยเห็นไหมว่าตัวอะไร ตัวเขียวๆตาโตโต ปลืดน่ากลัวนู่นดูปากเขานะเหมือนงวงช้างเลยอ่ะ ดูสิคะ น่ะ ก้านนี้ ตัวเองกินหมดแล้วจะขึ้นมาอีกเหรอขึ้นมา โซหุ่นเจ้าเหรอให้ เอฟ ซี ฉันดูชัดๆเหรอ อ้าวขึ้นมาขึ้นมา ได้เป็นพระเอกแล้ววันนี้ เจ้าได้เป็นพระเอกแล้ว ตัวใหญ่มาเริ่มเลยมาทำลายบอนสีป้าไป่ ดูแลเช้าเย็นไม่ได้ดูตอนกลางคืน มาขโมยกินของฉันตอนกลางคืนเลย ขี้กองเอเล่เลย กินด้วย อึไปด้วย ขึ้นมาขึ้นมา เจ้าอยากเป็นพระเอกแล้วขึ้นมา เออขึ้นมา ขนาดมีตัวเดียวนะเนี่ยกินไปสี่ห้าใบแล้วคืนหนึ่งน่ะ กินความสวยของบอนไปแล้ว เจ้าไม่ชอบความสวยบ่เจ้าลงมากินของค่อยน่ะ ดูสิคะเขากินเกลี้ยงหมดเลยนะไม่ได้ทิ้ง เหลือแต่ก้านสีแก่แด่อยู่นะ เอ้ย เขาเรียกว่าตัวอันตราย ตัวอันตรายชัดๆเลย นี่ก้านที่เขากินเมื่อตะกี้นี้กินไม่หมด เหลือครึ่งใบ นี่ก้านที่เขาขึ้นมานี้ กินหมดแล้ว พื้นเดียวกินไปห้าใบค่ะ อย่ากระโดดใส่ฉันนะฉันก็กลัวอยู่นะ พยายามดูแลมากๆเช้าเย็นก็ยังขโมยมากินจนได้เนาะ เขาอยากเป็นพระเอกนี่เวลานี่ จะเอาไปทิ้งแบบไหนเนี่ย ป้าไป่ก็กลัวอยู่เหมือนกันนะ เว้ย เอ้ย ไปอยู่ที่อื่นค่ะกินของฉันไปแล้วห้าใบ ไม่ให้กินต่อแล้วกินแค่นั้นแหละ เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด เบิร์ด เออหน้าตาเหมือนเหมือนงวงช้างเลยอ่ะ เหมือนงวงช้างเลยอ่ะเวลาเข้าไปนะเพื่อนๆ เย้ยอย่ากระโดดนะ ถ้ากระโดดนะป้าไปสลบเลยนะเนี่ย จับจับจับไม้ ให้เจ้าไปอยู่ที่อื่นไปกินใบไม้อย่างอื่นไม่ให้กินบอนฉัน เออขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาในไม้เนี่ย เย้ยอย่ากระโดดนะ อย่ากระโดดนะ เจ้ากินไปสี่ห้าใบแล้วพอแล้ว กินแล้วก็อึกินแล้วก็อึอ่ะ อ่ะจับจับจับ จับไม้ จับไม้จะให้ไปอยู่ที่อื่น ปื๊ด จะมากินของฉันได้ไงเนี่ย พอแล้วพอแล้ว ออกไปจากที่นี่เลย พอค่ะพอโอ้ยไม่อยากออกไปตีนข้าวเหนียวแน่นเลย ขอโทษนะคะ มีเสียงรบกวนค่ะ ไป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  จะพาไปอยู่ที่อื่นไป ฉันไม่ได้ให้อยู่และต้นบอนฉันจะไม่สวย พอแล้วกินไปสี่ห้าใบแล้วพอแล้วพอแล้ว ว้าย ตกไปอยู่กับขี้นั่นแหละ ตาโตๆค่ะเพื่อนๆ ดูให้ชัดๆในตัวอันตรายเนี่ยมาขโมยกินของฉันตอนกลางคืนน่ะ ดูหน้าตาสิคะ ยังไม่ขนาดนิ้วก้อยเท่าไหร่ ถ้า ถ้าอยู่อีกหนึ่งวันก็คงจะเท่านิ้วก้อย เกือบแล้วล่ะ เกือบเกือบเท่านิ้วก้อยแล้วล่ะ ได้บอกให้เพื่อนๆฟังอยู่นะในคลิปก่อนตั้งแต่นานแล้วล่ะ ว่ามีหนอนตัวนี้ตาโตๆเนี่ย เขาก็มาแสดงเลยค่ะ มาเป็นพระเอกให้เลย วันนี้ เดี๋ยวจะเอาเขาไปทิ้ง กินแล้วก็ขี้ ทั้งกินทั้งขี้ไปเลย ขี้ยังคาตูดอยู่เลยอ่ะขนาดคืนเดียวน่ะได้ขี้กี่ เท่ากับ ได้กำหนึ่งแล้วน่ะ เท่ากับเม็ดมะละกอเลยน่ะอึเขาอ่ะ เดี๋ยวจะเอาเขาไปปล่อยไว้ต้นไม้ใหญ่ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี มีข่าวดีให้บอกแค่นี้ล่ะค่ะ ได้พระเอกตัวจริงมา แสดงให้คลิปนี้ ระวังนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ถ้าเขาเข้ามาเลยนะ คืนเดียวกินหมดไปแล้วสี่ห้าใบอ่ะ เหลือกระติดนิดเดียวนี่ใบที่ห้านี่ กินเรียบเลยนะคะ กินแบบไม่ทิ้งเลยนะ เนี่ย จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะกดฝากกดติดตามป้าไป่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ